เย้ วันนี้ฉันจะไปฮาวาย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zen Walan 034นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft Mod Showcase อีกแล้วครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า Dalek Mod นั่นเองครับ ก็คือ mod Doctor Who นั่นแหละ นะครับ เข้าใจกันเปล่า
โอเค
เคยดูกันเปล่านะครับ
อะไรสักครู่
สักครู่หนึ่งครับ โอเค กลับมากันต่อเหมือนเดิม เนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งแรกที่เราจะต้องรีวิวกันเลยนะครับ ก็มันอาจจะมีเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ก็มันอัปเดตไงอ่ะ อันนี้ด็อกเตอร์คนที่1ครับ ด็อกเตอร์คนที่2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ยผมชอบ 9 10 11 12 เนี่ย 12 ยังไม่เคยดูเลย เพราะว่ามันออกที่ต่างประเทศจะไม่ออกไทยอ่ะ ผมดูตั้งแต่คนเนี้ย คนที่9เนี่ย จนถึงเนี่ย คนเนี้ย คนที่11ส่วนคนที่12ยังไม่ได้ดู แต่ว่าเห็น title จากต่างประเทศนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเค แล้วก็สิ่งแรกที่เราจะต้องรีวิวต้องมารีวิวด้านนี้สิ อันนี้ก็คือ TARDIS อันแรกครับ ก็คือ 9/10 Doctor TARDIS Doctor TARDIS แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ใส่ key ไปด้วย เพราะว่าจะได้เผื่อเข้า แล้วก็จะสุ่มเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ว่าอันไหนดี อันนี้ก็คือ Bad Wolf TARDIS ครับ แล้วก็กุญแจ อันนี้ก็ War Doctor TARDIS ครับ อันนี้ก็ 2013 Dalek Mod TARDIS ครับ และนี่ก็ Classic TARDIS ครับ และนี่ก็คือ 2014 TARDIS วงเล็บ Internal Coming Soon โอเคนะครับ และอันนี้ก็คือ 80S TARDIS External วงเล็บ VIP WIP อ่ะ และอันนี้ก็คือคนด็อกเตอร์ TARDIS ของคนที่11 อันแรกที่ผมดูเลย อันที่11อ่ะ นั่นแหละ และนี่ก็คือไอ อันนี้ก็คือ TARDIS Console นะครับ มันก็คือไอที่ไว้บังคับใน TARDIS นะครับ เคยดูหนังเรื่องนี้ปะ คนที่ดูหนังเรื่องนี้ก็จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันคืออยู่ข้างใน TARDIS อะตรงใจกลางมันนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเค เรื่องต่อมานะครับ เราก็ต้องมาดูเรื่องของ Dalek Anium นะครับ ซึ่งก็ครับเหมือนกันเลย นี่ก็คืออาวุธนะครับ ซึ่งผมว่า Diamond Sword ดาบ Diamond อะยังดีกว่าเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ก็คือมาจาก Cybermen แหละ ถ้าเกิดฆ่าแล้วมันก็จะมีแบบว่า อะไรนะ ของ drop อะเอามา craft เป็นชุดเกราะได้เหมือนกันครับ ส่วนอันนี้ก็คือโซนิกของ Doctor Who นะครับ มาดูโมเดลของมันสิครับ เฮ้อ นะครับ ซึ่ง mod นี้มีแต่เรื่องการแบบว่า ไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้ประตู เนี่ยเปิดประตูได้ครับท่านผู้ชม แล้วจุด TNT ได้ไหมจุดได้ครับผมอยากฆ่าสลัมตัวนี้มานานแล้ว เห็นมันกระดึบกระดึบมานานแล้วเนี่ยฮึบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่โอเคไปดีกว่าเพราะว่าระเบิดไปเยอะแล้วเนี่ยโห เนี่ยไอ้ระเบิดพวกนี้จากด็อกเตอร์มอสหมดเลยเนี่ยทดลองเยอะเกินนะครับท่านผู้ชม <laughs> ทดลองเยอะเกินอ้าวไปไหนกองอยู่นี่ อันนี้คือนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดครับเพียงแค่วิธีการ craft ไม่เหมือนกันส่วนใน Time Vortex นี่ก็ มันก็จะ warp เราไปที่อื่นนะครับเดี๋ยวคิดแบบ นี่ครับ warp แล้วมันก็จะให้ขึ้นว่าเอาไหนดีจะไปไหนอ่ะ ไปไหนดีก็ขอไม่ไปดีกว่าครับผมรักบ้านผมครับ และนี่ก็คือพวกเสื้อนั่นเองครับเนี่ยที่ผมใส่อยู่เนี่ย ก็เจ๋งดีใส่แว่นก็ได้นะ เฮ้ย Slender Man ใส่แว่นอ้าวแว่นไปเลย เอาแว่นฉันคืนมา แล้วมันก็จะมีหน้ากากด้วยนะครับเนี่ยเอาไว้ใส่เล่นเหมือนตอนหนึ่งอ่ะที่มันมีตอนหนึ่งบอก Are you my mommy แบบนั้นน่ะนะครับ และนี้ก็คืออะไร Christmas Present Christmas Elf Christmas Elf ซึ่ง Christmas Elf ก็คือแบบเนี้ย แบบเนี้ยไว้ติดตรงประตูครับส่วน Christmas Present กดไปปุ๊บ นี่มันก็จะมีแบบสุ่มให้ว่าเราจะได้อะไรแต่อย่าใช้เยอะมากครับเดี๋ยวเครื่องค้าง เคยใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ค้างไปเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วต่อมาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากครับเจ๋งมากเลยครับนั่นก็คือ Dalek Clock ครับ เนี่ยดู มันคือเวลาของ Dalek ที่นู่นนะครับมันดูเจ๋งดีเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะคะว่ามันเดินเป็นเปล่า หมายถึงว่านาฬิกาเดินได้เปล่า และอันนี้ The Y ครับผมไม่แน่ใจนะว่า The Y ไหนใช่ไอ้ The Y ที่มันแบบว่า หิว ขอหิว อยากกินพลังงานไฟแล้วมันทำให้หน้าหายนั่นน่ะไม่แน่ใจนะครับเพราะมันชื่อ The Y เหมือนกันและนี่อะไร Total Lane อะไรเนี่ยมันก็คือเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย แบบนี้ดิแบบเนี้ยนี่แหละ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ เราจะไปถึง ต่อมาอันนี้ก็ไว้แบบตกแต่งแล้วอันนี้ Santa Hat Santa Hat คืออะไร นี่เจ๋งไหมเนี่ยดูสิครับท่านผู้ชมมันเจ๋งมากนะผมว่าแต่ผมชอบหมวกของผมมากกว่า อ่ะขอใส่ต่อนะ ส่วนอันนี้ Dalek Cookie เอาไว้กินนะครับท่านผู้ชมและอันนี้ Christmas Cracker อันนี้น่าจะเอาไว้กินแหละยังไม่เคยลอง อะไรอะ เสียงใคร ช่างมันนะครับ โอเค Spawn S Spawn อันนี้ Candy Sonic อันนี้ก็เป็น Candy Sonic แหละ Explosive Bobel แบบว่ามันคืออะไรครับท่านผู้ชม มาดูพร้อมกันเลย พวก spawn พวกนั้นด้วย ไอ spawn Explosive Bo อะไรเอ้ย ช่างมันนะครับ เนี่ยครับ คือสิ่งที่มันทำได้ โอ้ my god นะครับ มันระเบิดได้ครับท่านผู้ชม โอ้ย ขอโทษครับ จัดตั้งนาน ไว้งี้มั้ง อันนี้ก็กัปตันแจ็คครับ นี่ใครที่ดูด็อกเตอร์ฮูก็จะรู้ดีนะครับ ว่าเขาคือใครครับ คนที่หล่อที่สุดในด็อกเตอร์ ในทั้งที่จริงไม่ใช่พระเอกเลย ส่วนอันนี้ก็เอ้ยใคร สปาซูซาน ซูซาน ต่อมาบลาบลา ต่อมา IAN ต่อมา ACE โอ้โห แต่ละคน เฮ้ย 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 อะไรมันเนี่ย เฮ้ย นะครับท่านผู้ชม ขอยืมหน่อย นะครับ ท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ คือสิ่งที่ผมจะบอกว่า เนี่ย ถ้าเกิด game mode 0มันก็จะไม่ฆ่าเราครับ แต่มันจะเดินตามเรา แล้วก็เวลาเราตีมันก็จะไม่มีเสียงด้วย ไอ้ฉลามไปไกลๆ ไปสิ กัปตันแจ็ค ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ game mode 1ใหม่ครับ นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องหายนะแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงครับ หายนะจริงๆครับท่านผู้ชม หายนะจริงๆ ให้ดูนี่ก่อน อันนี้คือล่มครับ เนี่ยมันดีไซน์เจ๋งดีนะ แต่ว่ายังไม่เห็นทำอะไรได้เลยตอนเนี้ย ปัจจุบันยังไม่เห็นทำอะไรได้เลย ส่วนไอ้ยองซูเนี่ยวางก็ไม่ได้ น่าจะเอาไว้กินหรือไม่ก็อะไรสักอย่างก็ไปทดลองกันเอาเองนะครับท่านผู้ชม นะ ต่อมาเป็นลักเจ็ดเชดนะครับ ลักเชดเชดประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือบล็อกนะครับ เวลาเราไปที่อื่นๆ นี่คือ gravel คลาสสิกเลย แบบเก่าเลยอะที่เวลาเราใช้ไอ้นั้นย้อนไปอะใช้ TARDIS หรือไม่ก็ทำ vortex ก็ได้นะครับ อันนี้ classic leaf ครับ อันนี้ classic go อครับเกิดปัญหาแป๊บนึงครับ
ครับเมื่อกี้
อันนี้ classic go ครับ ไม่ใช่ classic go อแล้ว ก็ไม่รู้มันคลาสสิกตรงไหน อันนี้ special weapon นะครับ Dalek Statue นะครับ นี่เจ๋งอ่ะ เอาไปเปิดกล่องเล็กอีก เอาเข้าไป อันนี้ก็คือพวกของจากโลกอื่นๆนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นกราฟิกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เจ๋งดูนะครับ เนี่ยครับ ก็อะไรก็ประมาณนี้แหละ ส่วนไอ้พวกบล็อกวูก็เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เหมือนตรงสีเนี่ย มันสีจะดีกว่า และอันนี้ก็คือดอกไม้ อันตอน 1.5 อ่ะ ที่มันเป็น Red Flower อ่ะ นะครับ ดอกกุหลาบอะแล้วอันนี้ล่ะไอ้ cobblestone พวกนี้มันมีความแตกต่างอะไรบ้างครับมาดูกัน มันไม่เหมือนปกติเลยมันดูเข้มกว่าจบครับ นะครับ มาเร็วไปเร็ว อันนี้ก็ Test O นะครับและอันนี้ก็ Mars Moon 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 Rock อะไรไม่รู้นะครับ ก็นะ สักครู่หนึ่งครับอ่ะกลับมากันต่อ อันนี้ก็ Tank Shell แล้วก็จะให้ดูกันทีละอย่างเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะเอาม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 าหาพ่อมาลูกไม่ได้แหละ เนี่ย หาตรงที่โล่งๆแล้วก็ ปรับ easy แล้วนี่นะ นี่มาแล้ว ตัวหนึ่งตัวอื่นไม่เห็นมาเอา spawn เลเซอร์มันจะ spawn ทำไม เนี่ย Cyberman ครับท่านผู้ชม Cyberman นี่เจ๋งอ่ะโหเนี่ย Cyberman เสียงมันเหมือน Iron Golem ยังไงไม่รู้นะครับท่านผู้ชม รักเจ็ดเชดอันนี้ก็แถวแรกจบไปแล้วครับ อุตส่าห์เซตมาตั้งเยอะที่แท้มันไม่มีอะไรให้เลยแต่บรรทัดที่2มีแน่นอนครับ อันนี้ Ice Warrior ครับซึ่งพอเราฆ่าเขาปุ๊บอะ มันหน้าตาเหมือนแมลงวันนะพอเราฆ่าเสร็จปุ๊บอะเราก็จะได้น้ำแข็งมานะครับโอเคเราจะไม่ฆ่าเขากับอันนี้มาลินดาเล็กครับ นี่นายเป็นใครเนี่ย อันนี้ Snowman ครับ ไปใกล้ๆ อันนี้ Weeping Angel ตัวโปรดของผมเลยเนี่ยชอบอะชอบตั้งแต่ในหนังแล้ว เขาทำดีนะครับตัวเนี้ย มาถึงในบทอะไม่ดีหรอกแต่ว่า ในตัวจริงๆอะลาย spawn TARDIS เอามาทำไม อันนี้ Iron ไซดาเล็ก คงไม่มีเฮ้ยอันนี้ spawn arm spawn แขนอ๋อไอพวกนี้มันมีบล็อกไปแล้วครับ อันนี้ อุยตันอูตันเอ้ยอิวตันเอ้ยเอ้ยช่างมันครับไอตัวสุดท้ายของซีซั่น5ครับท่านผู้ชมที่มันเป็นแฟนของนางเอกอ่ะ เนี่ยที่เป็นแฟนนางเอกอะตอนจบอะที่เขาบอกอ๋อเหรอแล้วก็วางไฟฉายลงแล้วก็ เอามือแบบเนี้ยจำได้ฉันชอบนายมากเลยพวกชอบตรงแขนนายอะ ที่มันยิงเลเซอร์ได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ Clockwork ครับ Clockwork ดอ น่าจะเป็นตัวใหม่ในซีซั่น6 7นะครับ6 7 8ไม่เห็นออกสักทีรอตั้งนานและแฟนคลับเลยเนี่ย อ่ะกลับไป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  ต่อมาก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ อันนี้เกลการ์ด นายเป็นใครเนี่ย อันนี้ Whisper Man ใครเนี่ย Whisper Man เหมือนนี่พี่ผมหรือเปล่าเนี่ย พี่ผมหรือเปล่า พี่คุณคือพี่ผมใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง อันนี้ไซเลนครับ รู้สึกเป็นตัวในซีซั่น6นะครับ ยังไม่ออกหรอก ไปดูออนไลน์มานิดนึงนะครับ ก็เห็นเป็นตัวเนี้ย โอ้ย รู้สึกว่าเราตีเขาครั้งหนึ่งก็จะมีฟ้าผ่าตรงที่เราตี เพราะฉะนั้นเราห้ามฆ่าเขาใน Survival Mode เด็ดขาด อันนี้ซันตาลัน <laughs> อันนี้ไซโก้เลยไม่รู้นะครับ อันนี้ มันไม่เอา คาร่า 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 อันนี้ MPT ตามมาหลอนอีก ตามมาหลอนอีกอะ อันนี้โซเดอร์ เออฉันรักแก เฮ้ยไซเลนอย่ามาตรงนี้ เดี๋ยวฉันเผลอตีแก แก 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 เออ